อ่ะฮัลโหลสวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาสอนการยิงฟรีคิกนะ แบบหลายคนก็รู้แล้วนะแต่หลายคนก็ยังไม่รู้อันนี้ ทำเผื่อคนที่ยังไม่รู้นะเพราะว่า นักแข่งเนี่ยทั้งไทยเกาหลีเวียดนามเนี่ยผมเห็นใช้กันเยอะมากครับลูกยิงฟรีคิกแบบนี้แต่ผมจะยิงให้ดูก่อนแล้วกันครับผม เนี่ยครับ มันจะประมาณนี้นะลูกยิงมันจะประมาณนี้ เห็นมีคนแบบ inbox มาในเพจผมเยอะมากว่าเฮ้ยพี่ยิงฟรีคิกแบบ ยังไงอะไรแบบนี้ผมมาทำให้ดูนะครับแบบ ผมก็อยากทำคลิปลงอยู่แล้วนะ เรื่อยๆหลายคนก็ขอจุดโทษมาซึ่งจุดโทษเนี่ยน่าเป็นคลิปหน้าครับผม ก่อนอื่นครับผมนะ ลองสมมติผมใช้จอย W Type นะผมต้องกดปุ่มเล่นท่าก่อนปุ่มเล่นท่าของผมอยู่ที่ปุ่ม RT ครับผม RT กดเล่นท่าไว้แล้วปุ๊บ ให้กดปุ่มเล่นท่าค้างไว้อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วให้กดปุ่มเล่นท่าค้างแล้วกด O ประมาณ 40% ถึงครึ่งหลอดครับผม เพื่อให้มันกระดกบอลขึ้นมาครับผม แล้วเราค่อยวิ่งเข้าไปยิงยิงทีเดียวก็ได้ครับผม2ทีก็ได้ส่วนใหญ่ผมก็กด2ทีนะ อันนี้ลองยิงทีเดียวก่อนมา กด O ปุ๊บวิ่งมายิงปุ๊บเรียบร้อยครับผม ไม่ยากไม่ยาก แต่ว่า พอไปเจอพวกนักแข่งระดับสูงๆเนี่ยเขาอาจจะกันกันเป็นนะบางคน แต่ส่วนใหญ่ผมก็ยังได้ประตูจากลูกฟรีคิกแบบนี้บ่อยอยู่นะครับในการเล่นแรง ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับใครหลายๆคนเลยเอามาทำคลิปครับผม เดี๋ยวจะมีคลิปจุดโทษด้วยแต่จุดโทษรอก่อนนะ กด R2 ครับผม R2 ค้างไว้ โทษทีปุ่มเล่นท่ากดปุ่มเล่นท่าค้างไว้ กด O ครับผม วิ่งมายิงอันนี้2ทีครับผม ได้เหมือนกัน แล้วจะมีอีกรูปแบบหนึ่งครับสำหรับการยิงฟรีคิกนะจะมีอีกแบบหนึ่งที่แบบ ไม่ได้กดยกครับผมกด X แทนกด O ตอนส่งครับมันจะเป็นลูกเลี่ยนๆครับผม ไปเดี๋ยวลองจะดูว่าแบบไหนมันดีกว่ากันนะแต่สามารถผมว่ากด O เนี่ยดีสุดละ กดปุ่มเล่นท่าเหมือนเดิมครับผม ปุ่มเล่นท่าค้างไว้ กด X ครับผม ได้เหมือนกันครับผมแต่ว่า ถ้าเป็นผมนะผมจะเลือกกด O มากกว่า ผมจะเลือกกด O มากกว่าที่แบบ จะกด X อ่ะเพราะว่ากด X เนี่ย บอลมันเดินทางช้าด้วยครับแล้วก็มันทำให้กองหลังคู่แข่งอ่ะ เขาเข้ามาบล็อกได้เร็วกว่านะ ผมเลยเลือกใช้ O มากกว่าอันนี้สมมติผมจะ โอ้โหได้เหมือนกัน เนี่ยคือแบบพอบอลตกพื้นปุ๊บยิงปั๊บเนี่ยคือกองหลังมันจะเข้ามาแบบ ช้าครับช้ากว่าครับผม เดี๋ยวขออีกทีขอเป็นลองตัว X บ้างตัว X บางทีมันของผมก็จะยิงไม่ค่อยเข้านะ สำหรับผม มาตัว X ตัว X เนี่ยเห็นไหมตัว X บางทีมันยิงไม่ค่อยเข้าใช้กดใช้ O ดีกว่า ไปที่เดี๋ยว ไปละ นี่ไกลๆเลยไกลๆไกลกว่าเดิมอยู่ มันก็ยังได้ผลครับถึงจะต่อให้ไกลกว่าเดิม เอาเป็นว่าผมจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับลองเอาไปใช้กันดูนะได้ผลหรือไม่ได้ยังไง รบกวนคอมเมนต์ต่อไว้ด้านล่างนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe Channel ไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะมีคลิปออกมาเรื่อยๆครับทั้งจุดโทษ การเซฟจุดโทษมีหมดครับผมเดี๋ยวผมจะนำคลิปมาเรื่อยๆนะ โอเคครับวันนี้จะลาไปก่อนครับผมคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม